5 เรื่องที่คนใกล้ตายเสียดายที่สุด วันนี้ได้อ่านบทความจากหนังสือเรื่อง The Top 5 Regrets of Dying ของคุณ Bronnie Ware เธอคือพยาบาลดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ทำให้เธอได้มีโอกาสพูดคุยกับคนเหล่านั้น และพบว่าสิ่งที่คนเหล่านั้นเสียดายเหมือนๆกันมีอยู่ 5 อย่างด้วยกัน อันดับ 5 คือ เสียดายที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองมีความสุข คุณลองสังเกตดูว่าทุกวันนี้คุณมีความสุขหรือความทุกข์มากกว่ากันคะ และวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ชีวิตของคุณมีความสุขได้ง่ายขึ้นก็คือ การรู้จักขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบัน มันจะช่วยให้คุณปรับมุมมองของชีวิตทำให้รู้ว่าความสุขและความทุกข์ในชีวิตคุณเลือกมันได้ค่ะ อันดับ 4 เสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนให้มากกว่านี้ พวกเขามักจะเสียดายที่ไม่ให้ความสำคัญกับมิตรภาพดีๆในวันที่ยังมีเวลาอยู่ แต่ตอนนี้คุณมีทั้งเวลาและยังไม่ได้เสียมิตรภาพนั้นไป ลองจัดเวลานัดเพื่อนเก่าๆเพื่อกระชับความสัมพันธ์กันบ่อยๆดูนะคะ 3. เสียดายที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงให้คนอื่นรู้ เพราะเราแคร์ว่าใครจะคิดยังไงกับเรา ถ้าเราแสดงความรู้สึกออกไป จำไว้ว่าการไม่กล้าปฏิเสธคนอื่น ก็คือการที่คุณกำลังปฏิเสธตัวเอง ไม่ผิดที่คุณจะบอกความรู้สึกของคุณออกไป เพียงแต่อาจจะต้องเลือกวิธีการหรือวิธีพูดที่เหมาะสมเท่านั้น อันดับ 2 เสียดายที่ใช้เวลาทำงานมากจนเกินไป งานที่เงินเดือนสูงก็มักจะต้องแลกมากับเวลาและแรงกายที่เราต้องใส่ให้กับมันมากขึ้น จนบางครั้งเราแทบไม่มีเวลาให้กับครอบครัวหรือคนที่เรารัก คำถามที่อยากจะถามคุณก็คือ คุณมีเวลาให้กับครอบครัวที่เรียกว่า quality time ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ ลองดูค่ะว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณ ลองให้เวลากับมัน และอันดับหนึ่งเสียดายที่ไม่ได้ทำตามสิ่งที่หัวใจต้องการ ถ้าคุณคือคนนั้น เราอยากให้คุณลองนั่งคุยกับตัวเองดูว่าชีวิตที่คุณต้องการเป็นแบบไหน เขียนออกมาให้ชัด และกล้าที่จะลงมือทำตามความต้องการของตัวเอง อาจจะค่อยๆเริ่มทีละนิด คุณไม่จำเป็นต้องสร้างอะไรมากมายหรือยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ก็ได้ค่ะ คุณแค่สร้างชีวิตของคุณและเดินตามทางที่คุณต้องการเท่านั้นก็พอ และขอให้คุณโชคดีในการใช้ชีวิตค่ะ